ท่านแรกที่เป็น guest ที่เราเชิญมานะคะท่านแรกก็บอกว่า ท่านนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นท่านที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่ารักในธุรกิจเครือข่ายเพราะมีความเข้าใจว่าเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดีเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ทำให้เขาพลิกชีวิตได้ เขาเลยมีความหลงไหลในธุรกิจเครือข่าย นะคะแต่ในเส้นทางระหว่างการทำธุรกิจเป็นเรื่องปกตินะคะเราก็เจอธุรกิจดีบ้างไม่ดีบ้างคนดีบ้างไม่ดีบ้างท้ายที่สุดเธอก็ได้มีการหยุดนะคะจากการทำธุรกิจไปนะคะแล้ววันหนึ่งได้มาเจอธุรกิจ Merris นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะตื่นเต้นกับ Merris มากๆนะคะแล้วเธอก็เลือก Merris นะคะเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเดี๋ยวคุณชมชนกเตรียมตัวนะคะและนะคะเตรียมตัวให้พร้อมและเปิดกล้องด้วยนะคะขอนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับคุณชมชนกกันค่ะ เชิญค่ะคุณชมชนกเปิดไมค์เปิด
ค่ะ
เปิดกล้องด้วยนะคะ
ค่ะได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงพี่จมชนกไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะเชิญเลยค่ะพูดเลยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะบอสและผู้บริหารบริษัทตัวไอเดียทุกท่านนะคะ และผู้นำและสมาชิก
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านค่ะค่ะ
เชิญค่ะเชิญ
ชื่อจริงนะคะชื่อจริงชื่อว่าจมชนกปาเที่ยงธรรมนะคะชื่อเล่นพี่ใจเมืองตรังนะคะ เมืองตรังค่ะ ผู้ที่ลืมไม่ได้นะคะณวันนี้นะคะผู้ที่ลืมไม่ได้เมื่อเกือบ2 เดือนที่แล้วนะคะคือคนที่มาเปิดโอกาสให้กับพี่ใจนะคะบุคคลท่านนี้ถ้าไม่มีบุคคลท่านนี้พี่ใจก็ไม่ได้รู้จัก Merris นะคะไม่ได้รู้จักบริษัทตัวไอเดียบุคคลท่านนี้พี่ใจลืมก็ไม่ได้คือพี่ก้อยเมืองพัทลุงนะคะ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ใจเป็นนักเครือข่าย มา10 ปีเต็มๆนะคะ รักเครือข่ายเหมือนที่บอสบอกเมื่อกี้นะคะรักเครือข่ายเข้าสายเลือดทุกรูขุมขนทุก DNA ต้องเป็นเครือข่ายทำไมวันนี้ถึงพี่ใจรักเครือข่ายนะคะทั้งที่หลายคนบอกว่าเครือข่ายไม่ดีเลยไม่สำเร็จนะคะแต่พี่ใจสำเร็จค่ะ ด้วยระบบออนไลน์นะคะสมัยก่อนนะคะเมื่อ10 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วนะคะใช้ระบบออนไลน์แบบ 100% เรายังสำเร็จเลยค่ะนะคะ แต่วันนี้ ที่พี่ใจตัดสินใจกับ Merris แบบ 100% และเต็มเวลาไม่มีอาชีพอื่นและก็ไม่มีบริษัทอื่นนะคะแค่ Merris บริษัทเดียวนะคะก็ คำตอบที่ดีคือพี่ใจและทีมงานนะคะทุกคน ที่ตัดสินใจมาที่ Merris นะคะ ตั้งใจที่จะเรียนรู้ระบบออนไลน์แบบ 100% นะคะ ส่วนออฟไลน์นั้นเราถนัดอยู่แล้วเราทำมาแล้วนะคะ เป็นเกือบ20 ปีแล้วนะคะแต่คนที่จะมาร่วมงานกับพี่ใจที่จะมาสร้างทีมกับพี่ใจมาร่วมทีมกับพี่ใจมาตัดสินใจแบบ 100% กับ Merris วันนี้ บุคคลเหล่านั้นต้องเคลียร์ใจตัวเองให้เสร็จก่อน ถ้าวันนี้คนที่จะมาเป็นผู้นำของพี่ใจหรือว่าเป็นสมาชิก Merris นะคะ ที่จะขยายองค์กรที่ต้องการเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านใน Merris นะคะ เขาต้องเคลียร์ใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะวันนี้ถ้าคนเหล่านี้ยังเคลียร์ใจตัวเองไม่ได้ก่อนเราเอาก็ไม่เอาค่ะ สมัครไว้ได้เลย Merris สมัคร0 บาทก็ได้นะคะวันนี้บริษัทฟรีสไตล์ให้เต็มที่สำหรับคนที่ไม่ลงทุนแม้แต่บาทเดียวหรือว่าไม่มีเงินลงทุนนะคะแต่คนที่จะร่วมจะขยายเครือข่ายสร้างองค์กรให้เติบโตแบบยั่งยืนแบบมั่นคงและแบบมั่งคั่งนะคะคนเหล่านั้นต้องเคลียร์ใจตัวเองให้เสร็จรัก Merris ให้ได้ เต็มใจกับ Merris ให้ได้แบบ 100% นะคะวันนี้บริษัทTrueIdeaของเรานะคะ เป็นบริษัทที่มีองค์ประกอบ ครบองค์ประกอบนะคะ สำหรับวิจัยและทีมครบองค์ประกอบมีอะไรบ้างคะ1บริษัทดีค่ะ2สินค้าโคตรดีค่ะ มหาโคตรดีนะคะเป็นสินค้าอ่านวิจัยและเป็นสินค้าเตอร์ปีนเจ้าเดียวในประเทศไทยเจ้าแรกไม่มีคู่แข่งนะคะ ข้อที่3นะคะ แผนการตลาดดีค่ะไม่มีการรักษายอดสมัครฟรีไม่มีเงินบาทเดียวทำงานสามารถไปเดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้าน800,000ได้อะค่ะแค่มีเงิน0 บาทอะค่ะแต่ขอวันนี้ให้คุณอะเคลียร์ใจตัวเองให้เสร็จ และก็ทุ่มเทตั้งใจกับ Merris นะคะ พี่ใจเชื่อค่ะว่าทุกคนสำเร็จตั้งแต่คุณเต็มใจจะทำกับ Merris นะคะ ข้อที่4นะคะจังหวะเวลาเหมาะสม timing เหมาะสมมากเลยนะคะ ข้อที่5นะคะมีระบบที่ดีค่ะดีมากๆเลยค่ะมีการสอนออนไลน์ด้วยไม่ว่าจะเป็นท่าน CEO ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหลายๆคนนะคะ อาจารย์ผู้สอนออนไลน์ 100% สอนฟรีค่ะ นะคะเพราะยุคนี้เป็นยุคของออนไลน์ยุคโควิดคนไม่ออกจากบ้านยุคนี้สมัยนี้เราต้องเปลี่ยนให้ทันโลกไม่ใช่ให้โลกมาเปลี่ยนเรานะคะวันนี้ต้องออนไลน์แบบ 100% ใน Merris มีรองรับให้เราทุกวันค่ะอยู่ที่เราจะเรียนรู้หรือไม่เท่านั้นเองนะคะ ข้อที่6คือพลังทีมเวิร์กนะคะ พลังทีมเวิร์กเป็นพลังทีมที่ยิ่งใหญ่มากใน Merris นะคะแค่ Merris เปิดมาแค่ย่างเดือนที่4นะคะ มีคนประสบความสำเร็จได้เดือนเป็น 50,000 เดือนละเป็นแสนวันละหลายพันต่อวันนะคะแล้วไหลมาทุกวันทั้งซ้ายทั้งขวานะคะวันนี้ตอบโจทย์ให้เห็นในเรื่องของรายได้ของผู้นำที่เข้ามาที่ทำจริงกับ Merris นะคะพี่ใจเลยคิดว่าวันนี้บริษัท TrueIdea ซึ่งมีน้ำ Merris เป็นน้ำแห่งชีวิตเป็นน้ำเปลี่ยนชีวิตเป็นน้ำมหัศจรรย์นะคะ ครบองค์ประกอบของบริษัท TrueIdeA นะคะมีที่นี่ที่เดียวคือที่ Merris ค่ะนะคะขอให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะในอานวายวันนี้ได้ว่าอยู่ที่ต่างบ้านหรือว่าที่ยังไม่รู้จัก Merris นะคะขอให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้100 กว่าท่านหรือว่าสอบเกือบ200ท่านนะคะขอให้ตัวเองตัดสินใจแบบเร่งด่วนเลยค่ะอย่ารีรออย่าลังเล อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะค่ะคิดอย่างเดียวนะคะคือรวยแบบมนุษย์เดือนละ1,800,000ใน Merris ให้ได้นะคะวันนี้นะคะ พี่ใจขอฝากทุกคนในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกนะคะ ขอให้คุณ เสร็จจากงานวายในวันนี้กลับไปอย่านอน นอนให้น้อยที่สุดทำ Merris ให้มากที่สุดนะคะเพราะมันเป็นเงินหนึ่งอีกกระเป๋าหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งโคตรทั้งสกุลได้เลยนะคะกระแสน้ำ Merris มาแรงมากนะวันนี้แค่4 เดือนเองนะคะกระแสของ Merris ของเราแล้วยิ่งเดือนหน้าหรือว่าเดือนถัดไปภายในปี 2564 นี้ที่เป็นไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่ 4 นะคะพี่ใจเชื่อค่ะว่า ทุกคน จะเป็นคนที่คนรวยในสกุลรวยใน Merris นะคะแล้วกระแสเหล่านั้นคนอื่นจะวิ่งมาหาเรานะคะต่อไปเราไม่ต้องชวนให้เหนื่อยนะคะแต่วันนี้เรายอมเหนื่อยนิดหน่อยก่อนนะคะขยันชวนขยันเชิญเข้ากลุ่มนะคะแล้ว ที่สำคัญนะคะที่พี่ใจกวากจะบอกทุกท่าน ในห้องนี้แล้วทุกท่านในห้องนี้ไปบอกสมาชิกคนอื่นทั้งคนใหม่ที่ไม่สมัครตีหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่รักของเราทุกคนโดยเฉพาะคนตกงานในยุคโควิดนี้นะคะไปบอกกันเลยว่าวันนี้เอิญซื้อธุรกิจในบริษัท Merris แค่ 1,320 บาทแล้วก็ 13,200 เพื่อซื้อตำแหน่งทางธุรกิจให้เราไปคว้าเดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้าน800,000นะคะมีที่นี่ที่เดียวเอิญ 1,320 หรือว่า 13,200 นะคะเก็บไว้ก็ไม่รวย จ่ายไปก็ไม่จนค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ